นักท่องเที่ยวชาวไอร์แลนด์ค่ะ เธอมาเที่ยวเมืองไทยบอกว่าอยากจะเป็นนักบินจริงๆเลย จะได้แบบบินเที่ยวได้ทุกที่ โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยอยากจะมาตั้งนานละ และพอมาถึงกรุงเทพนะคะ บอกว้าวดีใจโดดดิ้นเต้นใหญ่เลย คือที่ฉันเต้นในห้องเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือตอนนี้ต้องอยู่ในโรงแรมนะสิ เครื่องบินนะเพิ่งลงจอด แต่ว่าคนเนี่ยเยอะมากๆเลยแหละ ยังออกจากห้องไม่ได้ รู้ไหมว่าฉันจะต้องเจออะไรบ้างนิกิต้าบอกฉันนะชอบมาเที่ยวกรุงเทพมากๆ เพราะว่ามี activity ทำมากมายเลยสิ โซฟีบอกว่าอ้าเธอ ฉันก็มาเที่ยวกรุงเทพเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ยเดเนล่าค่ะบอกว่าแหมมาทั้งทีจะรออะไรล่ะ มัวเต้นอยู่ในโรงแรมทำไมออกมาข้างนอกสิ แดนนี่มาเที่ยวเมืองไทยไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะ เธอพาเพื่อนสาวของเธอมาด้วย บอกว่าหลังจากที่มาถึงกรุงเทพเราก็เลยตัดสินใจดูสิ ในที่สุดก็ได้มาพายเรือคายัก โอ้ รู้มาว่าฉันนะใช้เวลาเตรียมตัวมาตั้ง2 ปี <laughs> ในที่สุดฉันก็ได้มาเมืองไทยสักทีละ โอ้ ดีใจจังเลย ฉันได้ทำความฝันของฉันให้เป็นจริงแล้ว และหลังจากที่แดนนี่มาถึงเมืองไทยนะเพื่อนของเธอก็บินตามมาค่ะ เพราะว่าโซฟีเธอมากับลัวของเธอนะคะ <laughs> บอกว่ามาเที่ยวเมืองไทยด้วยกันเถอะ รู้ไหมว่าฉันใช้เวลารอคอยช่วงเวลานี้มาเป็นเวลา1 ปีเต็ม ฉันน่ะอยากจะไปเที่ยวเมืองไทยมากๆไอนาร่าค่ะบอกว่า เฮ้ยเธอรู้หรือป่ะ ฉันน่ะก็กำลังจองทริปเหมือนกัน ฉันจะไปเที่ยวเมืองไทยรอบที่2แล้วนะ แทบจะทนไม่ไหวอยากจะไปอีกแล้วว่า ชาลส์บอกว่า ว้าวคงจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยสินะ ทามาร่าบอกว่า นี่ไปเมืองไทยรอบต่อไป ช่วยบอกฉันด้วยนะ อยากจะไปบ้างจังเลยอะเผื่อเราจะได้ไปแชร์ค่าห้องกัน โดยโซฟีก็ได้มาทำคลิปนะ บอกว่ามาดูสิ ตอนที่เราเตรียมตัวไปเที่ยวที่กรุงเทพ ฉันจะต้องทำอะไรบ้าง นี่คือข้าวของเครื่องใช้ รู้มาฉันน่ะบินกับสายการบินเอมิเรตส์เพื่อตรงไปยังกรุงเทพประเทศไทยนี่แหละ ว้าว กระเป๋าของฉันโชคดีจังเลยอะที่น้ำหนักไม่เกิน <laughs> แต่ว่าก่อนไปขอหาอะไรรองท้องให้แน่นๆซะหน่อยนะ จะได้แบบว่าไม่ต้องหิวมากอ๋อพาสปอร์ตของฉันเตรียมพร้อมแล้วนะ เราเดินทางจากไอร์แลนด์มุ่งหน้าไปที่ไทยแลนด์ นี่แหละคือเครื่องบินของเรา ว้าเตรียมพร้อมแล้ว ตื่นเต้นจังเลยฉันเข้ามาที่ gate แล้วนะจ๊ะทุกคน สายการบินเอมิเรตส์เป็นยังไงล่ะ ว้าววันนี้ฉันเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลยแหละ เตรียมพร้อมทั้งนอนบนเครื่องบินแล้วก็ทั้งกินบนเครื่องบิน ดูสิ นี่แหละคือมื้ออาหารที่พวกเราได้รับต่อที่ตรงไปเมืองไทยอ๋อสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นครบครันจริงๆ กาแฟนี่อร่อยอร่อย เธอดูสิมุมด้านล่างพอมาถึงเมืองไทยช่างสวยงามอลังการจริงๆเธอโอ้ยแสงไฟละลานตาแล้วก็ดูสิ เป็นเมืองที่แบบว่า โอ้โห เฮ้ย คือเมืองไทยอะเจริญมากเลยอะฉันไม่คิดเลยนะเนี่ย แล้วก็หลังจากที่เตรียมตัวลงเครื่อง ฉันก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยอะแวะมาเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยซะหน่อยดีกว่า แล้วก็รับทานมื้อสุดท้าย ก่อนที่จะถึงสนามบินในประเทศไทย เราได้แวะแลกเงินเรียบร้อย แล้วก็นั่งแท็กซี่ตรงดิ่งมายังที่พักเลยจ้านี่แหละคือโรงแรม S33 ที่เราได้จองเอาไว้นะคะ เป็นยังไงหรูหราอลังการไหมล่ะ เราพักอยู่ที่กรุงเทพหลังจากนั้นบินตรงต่อไปยังที่เกาะสมุยเลยค่ะ รู้มาว่าช่วงที่อยู่กรุงเทพ3วัน โอ้โหเธอ เป็นแบบ 3 วันที่แบบว่าวุ่นวายจริงๆค่ะ เราก็เลยตัดสินใจไปเที่ยวสมุยดีกว่า นี่คือสายการบิน Bangkok Airways ว้าว เธอดูสิ มีอาหารพร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟกันบนเครื่องเลย เป็นไก่ก๋วยเตี๋ยวหลังจากนั้นลงจอดเลยค่ะ ใช้เวลาเดินทางไม่นานหลังจากนั้นออกจากเครื่องบินไปต่อเลย สนามบินภูเก็ตสวยมากๆเลย เป็นแบบสนามบินกลางแจ้งเลยนะ แตกต่างจากสนามบินอื่นๆมากเลยอะหลังจากนั้นนั่งรถตู้ต่อไปยังโรงแรมเลยนะจ๊ะ ฉันตัดสินใจมาเที่ยวสมุยเป็นเวลา1สัปดาห์ ดูสิ ว้าว คือที่พักดีมากๆเลยนะ แถมยังมีห้องครัว มันกว้างขวางจริงๆ เนี่ยคือ140 ปอนด์ ฉันรู้สึกว่ามันเหมาะที่สุดละ คือไม่คิดเลยนะ ว่าราคาแบบนี้จะได้ที่พักดีขนาดนี้ เธอดูสิ บรรยากาศที่นี่ยอดเยี่ยมมาก ตอนแรกฉันคิดว่าฉันอาจจะมา backpack ธรรมดาอะแต่สุดท้ายตัดสินใจนอนโรงแรม5ดาวเลย เธอดูสิห้องที่เนี่ยคือดีมากๆเลยนะ และรู้ไหมทุกๆคืนฉันจะต้องแวะมาที่นี่ นั่นก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนที่จะกลับโรงแรมทุกๆคืนเลยอะดูสิฉันน่ะได้กินนี่จ้ะนมกล้วยผสมช็อกโกแลตที่หลายๆคนเขาบอกว่าอร่อยอร่อย ฉันน่ะไม่พลาดที่จะต้องมาลิ้มลองเลยนะ แล้วก็ดื่มทุกคืนเลยละเธอ คิตตี้บอกว่าแม่ฉันน่ะมาเที่ยวสมุย ฉันนอนแค่3คืนเองอะไลม์บอกว่าว้าวเธอได้มาเที่ยวที่สมุยเนี่ยเหมือนกับเป็นรางวัลของชีวิตเลยนะชาลส์บอกว่าอยากจะไปเที่ยวบ้างจังเลยฉันน่ะจองไว้แล้ว แต่เมื่อไหร่จะถึงคิวของฉันเดือนมีนาคมโอ้ยฉันท่องไว้ท่องไว้อัลฟาบอกว่าโอ้ยเธอช่วยบอกฉันหน่อยสิเห็นมีแต่คนบอกว่ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็จะป่วยน้ำเมืองไทยไม่สะอาดจริงๆเนาะโซฟีบอกว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยฉันก็สบายดีแล้วก็แข็งแรงดีนะดิงเจสบอกว่าโอ้ยน้ำอ่ะให้เธอซื้อน้ำขวดดื่มสิแล้วก็น้ำแข็งเขาไม่ได้ทำมาจากน้ำประปานะไม่รู้ว่าใครมาบอกแบบนั้นเมืองไทยอาหารสะอาดมากๆสเวลบอกว่าโอ้โหเธอ ราคาถูกมากๆเลยอะแม่ฉันเห็นแบบนี้แล้วฉันอยากจะไปเมืองไทยบ้างจังเลย โตโยชิบอกว่าตอนนี้ฉันก็อยู่เมืองไทยเหมือนกันจ้ะ ใครๆก็แวะมาที่ 7-Eleven เพราะว่ามีทุกอย่างที่เราต้องการจะหม่ำนะสิ โซฟีเธอมาเที่ยวกันหลัวไม่ได้มาแค่เกาะสมุยเท่านั้นนะคะ เธอได้แวะเวียนไปว่ายน้ำที่เกาะพีพีที่กระบี่ เธอบอกว่าสวยงามจริงๆ แม่เป็นชายหาดที่ยาวๆ ขอบอกเลยนะว่าฉันเห็นครั้งแรกนี่ฉันอึ้งเลย ชายหาดที่นี่สวยงามจริงๆ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูด นาโอมิบอกว่าอีก 4 สัปดาห์ฉันกำลังจะไปเที่ยวที่กระบี่แล้ว ฉันเห็นแบบนี้แล้วฉันแทบจะอดใจไม่ไหว มอลลี่บอกว่าอยากจะมีประสบการณ์ดีๆ ได้มาสัมผัสน้ำทะเลสวยๆ ที่เมืองไทยบ้างจังเลยอะฉันเห็นแล้วแบบว่าพูดได้คำเดียวเลยนะ อิจฉา เครบี้บอกว่าแม่เธอเหมือนกับความฝันเลยอะสวยงามจริงๆ นี่คือเกาะที่แบบว่าเป็นอะไรที่เกินจินตนาการมากๆเลย ดูสีของน้ำทะเลสิ ฉันเห็นแล้วฉันไม่รู้จะพูดยังไง อยากจะเอามือไปแตะน้ำทะเลเดี๋ยวนี้เลย และโซฟีกับหลัวของเธอก็ยังไปเที่ยวที่อ่าวนางด้วยนะคะ เธอบอกว่าน้ำทะเลที่นี่แม่เมืองไทยไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนมาเปรียบเทียบ เพราะว่าสวยงามเหลือเกิน แค่ชายหาดก็สามารถที่จะเดินได้ ฉันอยากจะเกลือกกลิ้งอยู่แบบนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยอะเอมิลี่บอกว่านี่สินะ ฉันเข้าใจแล้วคำว่ามีชีวิตชีวา คือบรรยากาศในเมืองไทยนี่แหละ มันยอดเยี่ยมจริงๆ โซฟีบอกว่ารู้ไหมว่าที่กระบี่อะสวยมากๆเลย มีจุดชมวิวมากมาย น้ำทะเลก็สวยที่พักก็ดี ฉันน่ะขอบอกเลยนะ ว่าฉันประทับใจมาก การที่ได้มาเที่ยวทะเลในเมืองไทยเนี่ย เป็นวิวที่สุดแสนจะ Amazing โอ้ และลืมบอกตอนที่ไปเที่ยวสมุย ฉันได้ไปเล่น zipline ด้วยนะ สนุกมากๆเลยอะเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าตื่นเต้นเร้าใจ เหมือนกับว่าได้แหวกว่ายดำดิ่งไปสู่ธรรมชาติอย่างแท้จริง แล้วก็ขอบอกนะว่ากิจกรรมต่างๆ พวกเนี้ยสามารถ book ผ่านโรงแรมที่พักได้เลย สะดวกสบายมากๆเลยล่ะ ฉันเข้าใจแล้วนะ ว่าการที่ได้พักโรงแรมดีๆในเมืองไทยเนี่ยจะมีอะไรดีๆตามมามากมายกาเซียบอกว่า อ้าวเธอ ฉันก็ได้ไปเที่ยวที่นั่นเหมือนกันน่ะ มีความสุขมากๆเลยใช่ไหมล่ะ โซเฟียบอกว่าไม่มีทาง ไม่ใช่ว่าแค่สนุกนะ แต่แบบสุดยอดไปเลยล่ะ จูนี่บอกว่าขอโทษนะเธอ เล่นแบบนั้นนะแพงหรือเปล่า โซฟีบอกว่าคนละประมาณ 40 ปอนด์เท่านั้นเองจ้ะ มันยอดเยี่ยมมากๆเลยล่ะ ถ้าเธอมาเมืองไทยนะ ต้องมาลองขอบอก สำหรับแอดมินนะคะรู้สึกว่าการเล่น zipline เนี่ยเป็นอะไรที่น่าหวาดเสียวว่าคงจะไม่กล้าเล่น ใครเคยแวะไปเล่นแล้วช่วยมาคอมเมนต์บอกแอดมินทีสิคะว่าถ้าเกิดว่าเราเดินทางไปคนเดียวโซโล่ผู้หญิงคนเดียว และไปเล่น zipline เราจะหวาดเสียวจะหัวใจวายมาขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ จุ๊ฟ